ก้มกราบบูชา ด้วยความศรัทธาในจิต ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ทรงสถิตบนฟ้า จุดธูปเทียนชัย น้อมถวายพวงมาลา ลั่นกลองเก้าครั้งบูชา ทวยเทพเทวา ดังๆ